ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะเราก็มาอยู่กันที่ ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นั่นก็คือมหาลัยของเรานั่นเองแล้วคือวันนี้เรามาทำอะไรกันรู้เปล่า
ไม่รู้
คือวันนี้เราจะมาพาทัวร์มหาลัยทั้งหมดเลย เหมือนเราเป็นเด็กปีหนึ่งอะเนาะแล้วเขาแบบเราเข้ามาตอนแรกเรายังไม่รู้เลยว่าสถานที่ต่างๆมันอยู่ตรงไหนอะเราก็แบบงงไปหมดอะแล้วก็เราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเด็กบางคนเพื่อเด็กปีหนึ่งที่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่ในปีนี้หรือปีต่อๆไปมาดูคลิปนี้จะได้รู้ว่าสถานที่แต่ละสถานที่อะอยู่ไหนกันบ้างโอเค เราไปเริ่มกันที่ที่แรกเลยดีกว่า
อันนี้เราจะเข้าทางประตูคณะเกษตรนะ
อ่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็มาอยู่กันที่ อาคารพละศึกษาเป็นแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนเป็นโรงยิมกลางอ่ะเป็นโรงยิมของส่วนกลางของมหาวิทยาลัยก็คือเนี่ยแหละ แต่อันเนี้ยเขากำลังมี ส่งเอกสารกยศความมาผู้กู้รายใหม่อยู่เมื่อวานเราก็มาส่งเอกสารไปแล้วเรียบร้อย นั้นทุกคนตรงนั้นก็จะเป็น สนามกีฬาใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช่เขา คือสนามกีฬากลางจะเป็นประมาณนั้นเรายังไม่เคยเข้าไปเลย ขอไม่เข้าไปแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจอะฝนตกกันด้วย
หอในใหม่ของมช.จะอยู่อีกเส้นหนึ่งนะ เป็นเส้นข้างนอกก็คือทางหอเลยหอนาฬิกามาทางไปอมช.เลย
ตอนนี้ทุกคนเราก็ติดแยกไฟแดงเรากำลังจะไปตรงอมช เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอมอันนี้เขาเรียกว่าอมชนะทุกคนคือหลายๆคนอาจจะมาหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพาไปดูก็คือเลยแยกไฟแดงไปตรงนี้
เลยอมช.มาก็จะเป็นทางเข้า RB5 RB5 จะติดกับคณะวิทยาศาสตร์ด้วย
อันนี้นะคนก็คือตึก RB5 เป็นอาคารตึกเรียนรวมเนี่ยตึก RB5 จะมีทางเชื่อมไปอมชคือตรงนี้คือส่วนใหญ่ถ้าคนที่ไม่มีรถมาจอดอ่ะก็จะเข้าจากอมชมา ไปตึก RB3 กัน ตึก RB5 กับตึก RB3 อาจจะเป็นตึกเรียนอาคารเรียนรวมใช่ไหมจะเป็นแบบว่าเราเด็กปีหนึ่งอ่ะก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษกันที่นี่ แต่ทุกคนใต้ตึก RB3 ก็จะมีร้านถ่ายเอกสารตรงนี้ด้วย ตอนนี้นะเราก็มาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ โอ้ยตอนนี้เขากำลังมี <laughs> อะไรป้ายแขวนอยู่บนนั้น แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็น ตึกคณะรัฐศาสตร์ถือว่าเป็นตึกหนึ่งในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยที่แบบเป็นตึกที่ออกแบบได้สวยที่สุด ดูตึกเขาดิ เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปข้างในอีกนิดนึง คือวันนี้เราอาจจะไม่ได้ทัวร์แบบได้ทั้งมอแต่คือแบบจะเอาเป็นจุดใหญ่ๆที่แบบเราเคยเห็นผ่านตาอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่เคยเห็นแบบทุกที่มากเพราะว่าเรายังทัวร์มอไม่ครบเหมือนกันแหละ <laughs> แต่วันนี้เราจะมาดูที่ที่เราเคยผ่านละกัน คือวันนี้ฝนมันตกอยู่ทุกคนแล้วก็แบบอันอาจจะมืดๆนิดนึงนะไม่นิดแหละหน้ามืดไปเลยแต่คือแบบเราก็จะมาพยายามถ่ายเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราได้ถ่ายวันเนี้ยเราไม่รู้ว่าถ้าสมมติเราไม่ถ่ายวันเนี้ยเราจะได้ถ่ายทีวันไหนเพราะว่างานเยอะมากแล้วคือใกล้สอบแล้วอะเอ้ยทำไมตรงนี้สว่าง ไฟกล้องหน้าสว่าง โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ ตรงข้ามใกล้ๆกับคณะรัฐศาสตร์อะก็จะเป็นคณะวิทยาศาสตร์นะทุกคนแต่คือเราคงไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าเราผ่านมาแล้วคณะวิทย์อาจจะกว้างมากคือตรงเนี้ยตึก เขียวๆตรงเนี้ยก็คือคณะวิทย์ใช่ไหมคือคณะวิทย์อาจจะแบ่งออกเป็นภาคของในแต่ละภาควิชาคือฝั่งนี้เป็นภาคอะไรไม่แน่ใจแต่ฝั่งนี้เป็นภาคเคมีแล้วก็ฝั่งข้างหลังเราเมื่อกี้ตรงข้าม กับทางเข้ารัฐศาสตร์อาจจะเป็นภาคสถิติ
และในมอก็จะมีธนาคาร SCB หรือไทยพาณิชย์ แล้วก็อยู่ติดกับไปรษณีย์ พอเข้าไปในซอยของไปรษณีย์แล้วก็จะมีสำนักงานต่างๆ มีทั้งสำนักงานกยศแล้วก็ศูนย์จัดการผังเมืองที่เอาไว้รับบัตรผ่านเข้าออกมช.
ตรงนี้นะทุกคนก็จะเป็นที่ที่เรามารับผ่านเข้าออกบัตรเข้าออกก็คือจะเป็นซอยข้างไปรษณีย์แล้วขับตรงเข้ามาเลยแล้วมันก็จะมีตึกขาวๆในสุด
ออกจากทางไปรษณีย์ทางที่ระหว่างทางที่จะไปอ่างแก้วก็จะเป็นศาลาธรรม แล้วก็เป็นศาลช้างเอาไว้กราบไหว้ เป็นที่ฮิตมากในช่วงเวลาใกล้สอบ นักศึกษาจะมาไหว้กัน
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่อ่างแก้วเป็นที่เรียบร้อยเป็น signature ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ขึ้นไปดูกันดีกว่าว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง อุ้ยวันนี้เขาเอาอันนี้ออกด้วย ปกติตรงเนี้ยจะแบบปิดเลยอะแปลว่าข้างบนเขาอาจจะมีอะไรหรือเปล่าเข้าไปดู เราจะขึ้นไป แค่ตรงนั้นพอ ก็คือตอนเนี้ยทุกคนที่อ่างแก้วนะตอนเวลานี้ก็คือไม่มีคน คือแบบปกติคนจะเยอะมากๆคือไม่ว่าจะฝนตกแดดออกหรือยังไงก็คือคนจะเต็มไปหมดแต่คือตอนเนี้ย มันเงียบมาก อันนี้ก็เป็นทางแบบข้างๆถนนข้างอ่างแก้วนะทุกคนเขาชอบมาเล่นแบดกันตรงนั้นนะแต่คือแบบ ไม่รู้ลมมันแรงหรือเปล่านะเรายังไม่เคยเล่นเนี่ยมันจะเป็นทางลาดลงไป ทุกคนก็อย่าหาทำกระโดดลงไปหรือว่าเดินลงไปนะเพราะว่ามันอันตรายนะทุกคน นี่เป็นทางไอ้ตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นศาลาธรรมกับทางออกไปทางหน้ามอทางที่ออกไปทางหน้ามอเมื่อกี้ก็คือจะสามารถออกไปกาดหน้ามอได้ก็คือนั่นแหละปกติเราก็จะออกทางนั้นกัน ปะเราจะไปอ่างตาดชมพูต่อทุกคนอะคือแบบเราขอสารภาพว่าตอนแรกที่เรามาครั้งแรกก็คือ คิดว่าอ่างตาดชมพูอะเป็นอ่างแก้ว แล้วก็กำลังจะเดินลงโอ้โหวิวข้างหลังดีอย่างดีอะ เนี่ย เชียงใหม่มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมแต่เชียงใหม่ที่เราเจอความเป็นจริงอะ โอ้โหแทบไหม้ แดดร้อนมากในแต่ละวันแต่คือช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยมันก็แบบอากาศเริ่มเย็นลงเย็นลง ก็เลยแบบใส่สเวตเตอร์ทุกวันเลย
แถวอ่างแก้วก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะทุกคน ก็เป็นคาเฟ่จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวใส่ชื่อไว้ให้นะ พอแยกจากทางที่มาจากอ่างแก้วแล้วก็ถ้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นคณะสังคมกับคณะมนุษย์ แต่ถ้าไปทางขวาก็จะเป็นนิติ ถ้าตรงไปก็จะเป็นแมสคอม
อันนี้ก็คือคณะมนุษย์นะทุกคนก็จะเป็นตึกอย่างนี้ คือคณะมนุษย์อะเราจะต้องมาซื้อหนังสือภาษาไทยกับหนังสืออังกฤษ หนังสืออังกฤษเขาจะให้สั่งออนไลน์ได้ แล้วก็มารับที่ตึกคณะมนุษย์ แต่ถ้าหนังสือไทยอะเราต้องมาซื้อที่ร้านอันเนี้ยเขาเรียกร้านป้าหมูที่ตึก HB2 มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันเนี้ยคือคณะมนุษย์เราขอไม่เข้าไปแล้วเพราะคนเยอะมาก แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นคณะสังคม แต่ทุกคนอันนี้ก็คือ ร้านป้าหมูนะ เป็นหน้าตึก HB2 จะเป็นร้านอยู่ข้างใน จะเป็นร้านถ่ายเอกสารอยู่ตรงนี้เล็กๆซูมเข้าไป นี่ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คณะที่ ขึ้นชื่อเรื่องที่ตึกสวยงามที่สุดก็คือคณะนิติศาสตร์นั่นเอง อันนี้เป็นทางเข้าใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูร้านกาแฟข้างในกัน คือคณะนิติขึ้นชื่อเรื่องร้านกาแฟ เขามีร้านเหมือนเป็นคาเฟ่เล็กๆอะในคณะด้วย ไปดูกัน ก็คือตอนเนี้ย รูเมทเรากำลังสั่งซื้อน้ำอยู่ แล้วคือคนที่นี่ตอนเนี้ยเยอะมาก คือเราเคยมาแล้วครั้งนึงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คนไม่ได้เยอะขนาดนี้ คือมันมีคนเยอะมาก เหมือนเป็นแบบคาเฟ่ที่เดียวในมหาลัยอะ อันนี้คือคณะนิติใช่ไหมทุกคน แล้วจะมีซอยข้างๆคณะนิติ ทุกคนเราจะบอกว่ามันคือทางที่เชื่อมไปอ่างแก้ว เห็นตรงแบบอ่างตรงที่อ่างแก้วใช่ปะที่เขาให้เดินวนรอบๆอ่ะ คือครั้งหนึ่งอ่ะเราไม่รู้เว้ย แล้วเราก็แบบเดินไปกับเวทได้แหละ แบบเอ้ยเดินชิลๆวันนั้นแบบอากาศไม่ร้อนไม่ค่อยมีคนด้วย ก็แบบเดินไปแบบมันจะไปสุดที่ตรงไหนอยากลอง สรุปก็คือแม่มาโผล่ที่คณะนิติอ่ะทุกคนแล้วคืออ่างแก้วกับนิติอ่ะเข้าใจป่ะ แล้วคือเราต้องเดินแบบเดินอ้อมคณะนิติเพื่อเดินย้อนกลับไปอ่างแก้วอีกทีนึงอ่ะ โอ้โห อย่าหาทำเดินรอบอ่างแก้วนะทุกคน เราพูดแค่นี้เราคือแบบเดินไปให้ถึงแค่ตรงแบบสะพานนิดนึงอ่ะตรงนั้นสวยๆอะจบแค่นั้นทุกคนอย่าเดินอ้อม จบแค่ตรงสะพานแล้วก็เดินย้อนกลับไปใกล้กว่า อันนี้คืออ้อมไกลมาก มาโผล่นิติคิดดูอ่ะตอนนี้ทุกคนเราก็มาถึงที่ อะไรนะอ่างตาดชมพู <laughs> อ่างตาดชมพูจะตรงข้ามกับคณะนิติเลย แล้วก็จะอยู่ติดกับคณะแมทคอม ก็คือคณะของเรานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นวิวอ่างตาดนะทุกคน คือคนน่ะก็ชอบมาวิ่งที่อ่างตาดกันเยอะนะ เอาดีๆเราก็คือหนึ่งในนั้น แต่ก่อน อย่าว่าแต่ก่อนเราแบบชอบมาวิ่งที่นี่เพราะว่าตอนนี้เราไม่วิ่งแล้ว <laughs> เพราะว่ารูมเมทเราไม่ยอมมาวิ่งด้วย
เข้าลัทธิชาบูแล้วเราไม่ยอมวิ่ง
เออทุกคนคือเรามาอยู่เชียงใหม่แล้วคือกินชาบูทุกวันทุกอาทิตย์เลย คือเกินไปไหม โดยส่วนตัวชอบคณะชอบอ่างแก้วหรืออ่างตาดมากกว่า
อ่างตาก
ใช่ไหมชอบอ่างตาดมากกว่าเหมือนกัน รู้สึกอ่างแก้วมันไม่ค่อยสวยอ่ะ มันดูแบบน้ำเขียวๆยังไงก็ไม่รู้
มันก็สวยแล้วแต่คนที่ชอบ
แบบบรรยากาศมันดีตรงที่มันติดเขาเว้ยแต่คือแบบรู้สึกอ่างแก้วเอ้ยอ่างตาดสวยกว่า ไม่รู้แต่มันก็เป็น signature อะเนาะ เราจะเดินกลับแหละ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ S1 ที่มช.เป็นตึกที่มีแบบร้านอะไรเยอะแยะ อันเนี้ยจะเป็นเห็นว่าเป็น U Store เป็นเหมือนสินค้า Apple อันนี้เราก็เดินมาเข้าห้องน้ำเพราะเราจะไปกินข้าวฝั่งตรงข้ามกัน ก็ให้มาดูบรรยากาศเฉยๆว่าตรงเนี้ยเป็นยังไง ก็สามารถมาได้ด้วย รถม่วงสายอะไรคะ3รถม่วงสายอะไร เนี่ยมันก็จะเข้ามาทางไหนไม่รู้ว่าสักทางหนึ่งที่นี่ก็มีแบบธนาคารแล้วก็มีคาเฟ่เมซอนด้วย แล้วก็มีร้านสหกรณ์ที่อยู่ในนั้น โอ้ยเขินนะ
ไปเลย
อ่ะทุกคนแล้วที่นี่นะก็คือคณะของเรานั่นเองก็คือคณะการสื่อสารมวลชน หลายๆคนที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปก็อาจจะเห็นแล้วว่า เราเรียนที่นี่แล้วก็แบบรอบๆคณะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถ่ายไปให้ดูนิดนึงแล้วเราจะไม่เข้าไปข้างในคณะนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราเรียนเสร็จแล้วแล้วเราก็กำลังจะกลับเราก็เลยแบบมาอัดคลิปอีกนิดนึงแล้วกัน อันนี้คือถ่ายคนละวันกับ ช่วงอื่นๆเพราะว่า <laughs> วันนั้นฝนตกแล้ววันนี้ก็เหมือนฝนจะตกอีกแล้วตอนนี้มันเป็นเดือนอะไรนะเดือน สิงหาตอนนี้เดือนสิงหาแล้วเหมือนเป็นช่วงหน้าฝนอะใช่หรือเปล่านั่นแหละ
ใช่
ช่วงฝนอะยังตกหนักอยู่เลยทุกวันด้วยแล้วคือตกตอนเราจะอัดคลิปทุกทีเลย ทุกคนคือแบบว่าคณะเราอะคณะการสื่อสารมวลชนจะอยู่ถัดจากคณะนิติมาก็คือขับออกตรงมาจากคณะนิติ ก็จะถึงคณะการสื่อสารมวลชนเลย
จากทางแมสคอมแล้วก็ผ่านไปทางคณะมนุษย์นะทุกคนแล้วมันก็จะเจอวงเวียนไดโนเสาร์ถ้าตรงไปก็จะเจอสำนักทะเบียนเลย
ค่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็อยู่ที่สำนักทะเบียนและประมวลผลก็คือเป็นเหมือนเป็นที่ที่ หลายนักเรียนนักศึกษาหลายๆคนอ่ะจะมาแบบว่ามาแอดมือมายื่น drop มานู่นนี่มาทำแบบอะไรที่ ต่างๆมาขอใบรับรองการเป็นนักศึกษาที่เนี่ยสำนักทะเบียนก็คือมันจะเข้าตอนนี้จะเข้าทางประตูด้านหน้าไม่ได้จะเข้าได้แค่ทางประตูด้านข้างแล้วก็เราขออนุญาตไม่พาเข้าไปดูนะเพราะว่าคนมันน่าจะเยอะอะปกติคนจะเยอะมากๆทุกคนก็คือทางมาก็คือมาจาก เลยคณะมนุษย์มาใช่ไหมเลยคณะมนุษย์มาแล้วก็เราจะเจอวงเวียนไดโนเสาร์แล้วเราก็ขับตรงเข้ามาเลยแต่ถ้าเรามาทางตึก RB5 จริงๆจริงๆสำนักทะเบียนกับตึก RB5 ตึกอาคารตึก RB5 RB3 อาคารเรียนรวมมันจะติดกันเลยแต่เราไม่แน่ใจว่ามันจะเดินผ่านทะลุออกมาตั้งทางไหนแต่เห็นเขาบอกว่ามันติดกันทุกคนก็ลองหาแมปพื้นที่ดูเอาเองแต่คือเราส่วนตัวคือเรามาทางนี้ก็คือมันจะติดกับสนามไอ้นั่นติดกับหอสมุดของมหาวิทยาลัยด้วยแต่คือตอนเนี้ย หอสมุดเพื่อนเราบอกว่าหอสมุดมันปิดปรับปรุงไปส่วนหนึ่งมันก็เลยแบบเหลือแค่นิดเดียวมันก็เลยเราก็เลยพอไม่พาไปดูแล้วกันแต่มันอยู่ในละแวกเดียวกันหมด แล้วก็ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังหรือเปล่านะที่ข้างๆคือแบบว่ามันจะอยู่ถ้าหาที่ไม่เจอก็คือจะอยู่ติดกับคณะวิทยาศาสตร์เหมือนกันตรงภาคธรณีวิทยาถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่ามันจะเป็นโรงเรียนไดโนเสาร์ไงมันก็เลยแบบมันติดกัน โอเค
ระหว่างทางจากสำนักทะเบียนไป RB5 ทุกคนมันก็จะมีวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีหรือแคมป์นะทุกคน แต่เราลืมถ่ายมาให้ดู แล้วก็ที่เห็นฝั่งนี้นะทุกคนน่าจะเป็นตึกอาคารเรียนที่สร้างใหม่น่าจะเป็นอาคารเรียนรวม แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใช้งานนะ
ตอนนี้ทุกคนเราก็มาอยู่กันที่คณะสถาปัตยกรรมนั่นเองก็คือเป็นคณะที่แบบเรียกได้ว่ามีความติดสูง <laughs> ใช่ไหมอันนี้คือตึกเหมือนตึกใหม่แหละไม่แน่ใจว่าจะใช่ตึกใหม่ไหมแต่คือสวยมาก คือจริงๆอันเนี้ยมันจะมาจากแยกพอเลยวิทย์วะมาใช่ไหมแล้วก็จะเป็นแยกระหว่างไปแมคคอมกับมาถาปัตย์ก็คือถ้าตรงไปจะมาสถาปัตย์คือเราเพิ่งมาครั้งแรกเลย คือไม่เคยขึ้นมามาก่อนไม่เคยรู้ว่าตรงเนี้ยมันคือคณะอะไร <laughs> ไม่เคยรู้มาก่อนคือเพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่ลองเดินไปดูข้างในกันไหม มันเดินทางนี้ใช่ไหม อยู่ก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงที่เนี่ย ก็ถาปัด ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรก็เลยขึ้นมาดูก็เลยประมาณนี้ก็คืออันนี้คือหน้าตึกทางเข้า เดี๋ยวเราก็จะลงไป คณะที่ทุกคนอยากดู ก็คือคณะแปดคอมนั่นเอง ใช่เหรอคะ
วิศวะก็คือใหญ่มากเลยทุกคนมันมีหลายสาขามาก ข้างๆก็คือวิศวะ
ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่คณะที่ ทุกคนใฝ่ฝัน เดี๋ยวรอรถผ่านกัน คณะที่ทุกคนใฝ่ฝันไม่ได้ใฝ่ฝันว่าจะเข้าใฝ่ฝันว่าจะได้แฟนคณะนี้ <laughs> นั่นก็คือคณะวิศวะนั่นเองตอนนี้ก็คือ คณะวิศวะใช่ไหมจะอยู่ตรงหอนาฬิกาเลยทุกคนคือถ้าเข้ามาทางหลังมอคือเข้ามาทางตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะถึงคณะวิศวะเลยอันนี้ก็คือเราจะกำลังจะผ่านภาควิชาวิศวกรรมโยธาตรงนี้ แล้วก็จะเป็นแยกเป็นหมวดเราไม่แน่ใจว่าวิศวะมช.มีอะไรบ้างแล้วก็ ทุกคนตอนนี้เมื่อกี้คือเราจะไปคาเฟ่ใช่ไหมแต่แบบอย่างที่เราถ่ายให้ดูอะคือมันคนเยอะมากแล้วมันเหมือนมันไม่มีที่นั่งอะเราก็เลย ไม่นั่งละกันเราก็เลยมาที่คณะศึกษากันแทนคณะศึกษาจะอยู่ถัดจากหอนาฬิกา คือสมมติเราอยู่ ถ้ามาจากตรงหอนาฬิกาใช่ไหมถ้าไปทางซ้ายจะเป็นวิศวะแต่ถ้ามาทางขวาจะเป็นคณะศึกษา นั่นแหละ เราก็กำลังจะเดินไปที่ไหนสักที่ไม่รู้ ก็แถวๆนี้แหละ <laughs> อ๋อคณะศึกษาก็จะติดกับ อะไรนะโรงเรียนสาธิตมช.ด้วย น่าจะใช่นะน่าจะติดกัน ทุกคนอันนี้ก็คือไอติม
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ในร้านนะคือแบบเพิ่งรู้ว่ามันมีร้านที่นี่ด้วยก็คือแบบจริงๆแล้วอะเราคือเพิ่งเคยมาคณะศึกษาครั้งแรกจริงๆอะหาไม่เจอด้วยซ้ำเพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกวันนี้เลย แล้วสึกหาเจอแล้วก็มันติดเอาโรงเรียนสาธิตใช่ไหมแล้วตรงแบบโซนโรงเรียนสาธิตอะจะมีร้านเนี่ย Fresh Mind อาจใช่น่าจะเอามา Fresh Mind เป็นร้านแบบร้านที่นั่งได้ร้านไอติมเพื่อนเราก็กินโอ๊ตเพื่อนเราก็กินไอติมกันไปสองคนก็คือมีรีวิวก็คือรสอันนี้ไอ้คืออะไรคะ
นมสดค่ะ
น้ำสดอร่อยไหมคะ
ที่สุด
ใช่ไหมเออแล้วก็อันนี้คือ รสอะไรคะ รสพีนัทเป็นไงบ้างคะ อืมอร่อยของมันคนเดียวค่ะทุกคน <laughs> นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ถ้าสมมติแบบมาแล้วก็ไม่รู้จะนั่งที่ไหนหรืออะไรไงก็คือมาที่นี่ได้เป็นร้านแบบร้านนั่งชิลๆคนไม่ค่อยเยอะด้วยทุกคนน่าจะเป็นเพราะว่าคนหาไม่ค่อยเจอเหมือนเรา <laughs> คนไม่ค่อยเยอะแล้วก็แบบมันแอร์เย็นดี ก็มานั่งกันได้ส่วนเราก็กินเป็นดาร์กช็อกโกแลต
ตอนนี้ทุกคนเราก็เข้าไปในร้านออกมาจากร้านนั้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็เมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปกันแล้วก็ตอนนี้กำลังจะไป คณะ วิจิตรกับคณะเกษตรมันจะอยู่ใกล้กัน นั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะ ขับรถไปแล้วก็ไปเจอกันคือเหมือนว่าอันเนี้ย ทางคณะเกษตรกับคณะวิจิตรอะจะมาทางเดียวกับคณะศึกษาถ้ามาจากประตูหลังมอนะแต่ จะเป็นอีกซอยหนึ่ง จะเป็นเลี้ยวอีกซอยหนึ่งคือ เลยลงยิมกลางไปก่อนแล้วก็จะเลี้ยวขวาเลี้ยวซอยนั้นโอเคเราไปกันดีกว่า เนี่ยทุกคนอันนี้ก็คือประตูหลักที่ทะลุไปหลังมอนะแต่อันเนี้ยเขาห้ามรถเข้าห้ามรถออกก็คือจะเป็นประตูที่สามารถใช้เดินได้อย่างเดียวแล้วถ้าเป็นรถม่วงรถม่วงก็จะจอดตรงประตูตรงข้างๆตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะเดินออกไปได้ใครอยู่หอในอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งรถม่วงมาอยู่ตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็เดินออกไปได้ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คณะบริหารธุรกิจนั่นเอง หรือเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆว่าแอคบาร์ทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วเพราะว่าขึ้นชื่อเรื่อง รวย <laughs> นั่นแหละก็คือ
ลูกเจ้าของธุรกิจ
ใช่ก็คือคณะแอคบาร์ของเราเอ้ยของไม่ใช่ของเราคณะแอคบาร์ก็คือมันจะอยู่ตรงจริงๆอะเมื่อกี้เราลืมตอนแรกเราจะไปวิจิตรกับ เศรษฐศาสตร์เลยใช่ป่ะคือเราลืมคณะนี้ไปเว้ยทุกคนก็คืออยู่ซอยตรงไฟแดงเลยคือจะเป็นไฟแดงแล้วก็ตรงข้ามกับโรงยิมกลางตรงข้ามกันเลยแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาโอเคก็จะเป็นอันนี้แล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆแล้วอะรู้สึกว่าจะทะลุไปถึง S1 ได้นะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คณะเกษตรนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นตึกข้างหลัง คือเพิ่งรู้ว่าตึกคณะเกษตรมันสวยเหมือนกันนะ <laughs> คือเพิ่งเห็นอะคือเคยมากินนมเกษตรแล้วรอบหนึ่งแต่คือตอนนั้นไม่ได้สังเกต เพราะตอนนั้นมันแบบมืดๆด้วยมั้งแล้วมันดูแบบอึมครึม <laughs> ฝนตกอะแต่คือตอนนี้แดดออกแดดแรงมาก เลย ทุกคนอันนี้ก็คือเมื่อกี้ มันร้อนมากเลย ก็คือคณะเกษตรที่เนี่ยจะมีร้านที่แบบขึ้นชื่อเลยก็คือนมเกษตรทุกคนก็คือทุกคนต้องลองมากินเราอะเคยกินไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้เราก็คือขอไม่กินละกันเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งกินร้านเมื่อกี้มา ก็คือร้านอะอยู่ตรงนี้เลยทุกคนอยู่ตรงนี้ ทุกคนก็คือต้องลองมากินนะเพราะว่า มันอร่อยมากแล้วคือราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปคณะวิจิตรก็คือคณะวิจิตรจะอยู่ตรงข้ามกับคณะเศรษฐศาสตร์เลย
Nope.
จะเป็นคณะที่ตึกจะเด่นมากเพราะว่าตึกแบบสวยมากโอ้ยมันย้อนแสงไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ก็คือคณะ ชื่อป้ายชื่ออยู่ตรงนี้ก็คือทุกคนก็น่าจะรู้ว่าคือคณะอะไรก็คือคณะวิจิตรศิลป์นั่นเอง เป็นคณะที่ตึกเด่นมากเพราะว่าเข้ามาแล้วก็คือรู้เลยว่าเนี่ยคือวิจิตร ก็คือมันจะเข้ามาทางประตูเกษตรใช่ไหมแล้วก็ คณะแรกที่จะเจอก็จะเป็นคณะวิจิตรแล้วตรงข้ามก็คือคณะเกษตรแล้วก็จริงๆอ่ะมันจะมีวันไหนก็ไม่รู้ที่เขากำหนดไว้ที่กาดโก้งโค้งอ่ะทุกคนจะอยู่ตรงคณะเกษตรนั่นแหละอยู่ตรงประตูนั้น ตอนนี้ทุกคนแล้วก็ ทัวร์คณะเอ้ย ทัวร์มอไปที่เรียบร้อยนะทุกคนก็คือจบแล้วเราไม่แน่ใจว่ามันจะมีที่อื่นที่ซุกซ่อนไว้อีกไหมแต่คือแบบเท่าที่เราหาเจอก็คือมีประมาณนี้แหละก็คือก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับแบบน้องปีหนึ่งหรือคนที่แบบจะเข้ามาแล้วก็หาสถานที่ต่างๆในมช.ไม่เจอนะก็คือหวังว่ามาดูคลิปเราแล้วก็จะหาที่เจอ <laughs> เพราะเราก็หาเจอแค่นี้แหละถ้าใครมีที่อื่นแบบมีอยากให้ไปที่ไหนอีกก็มาบอกเราได้นะถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันว่าอยากให้เราทำเกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกเราได้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย